สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแอปหาเงินฟรีตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า funtv นะครับ หลังจากที่เราลงคลิป อี พี ที่ หนึ่ง เมื่อวานไปเป็นในส่วนของวิธีการถอนวิธีการสมัครสมาชิก วิธีการสร้างรายได้ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอาการเจาะลึกว่า เราจะหารายได้นะครับ ซึ่งวิธีไหนที่จะทำให้เรานั้นทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็คำแนะนำสำหรับผมนะว่าเราควรทำช่องทางไหนบ้างในการหารายได้นะครับ โอเคทุกคนนะมาเริ่มที่เงินรางวัลที่กิจกรรมกันเลย เพราะว่าตรงเมนูนี้เป็นเมนู โดยรวมนะคือเมนูทั้งหมดของการหารายได้หลักๆเลยนะครับผมนะ ก็อันแรกเลยนะก็คือเป็นเกี่ยวกับการเช็คอินนะครับ ตรงนี้นะผมแนะนำว่าให้เรานั้นทำการเช็คอินทุกวัน เพราะว่ามัน เพียงแค่เราเช็คอินนะด้วยการดูวิดีโอแค่หนึ่งวิดีโอเองทุกคนเนาะเราจะได้ไป แปดร้อย คะแนนนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือทำแค่ครั้งเดียวเนาะแล้วก็ถ้าเราเช็คอินไปติดต่อกันนะมันจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเห็นไหมทุกคนเนาะตรงนี้คือเป็นข้อดีของมันด้วยนะครับ แล้วก็ทำได้ไม่ยากนะแค่เรากดเช็คอินแล้วก็ดูวิดีโอให้จบแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของต่อมานะครับภารกิจรายวันตรงนี้ สำหรับผมนะผมแนะนำให้เราทำ ทุกอันแล้วก็ทำทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดูโฆษณา ห้า ครั้งนะครับ ก็คือเป็นการดูวิดีโอโฆษณา โดยประมาณก็ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ก็น่าจะเสร็จสิ้นในส่วนของภารกิจนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ทดลองแล้วก็เล่นเกมนะครับผมนะครับ ถ้าเรากด go นะมันจะเป็นในส่วนของหน้านี้ทุกคนเนาะแล้วก็ถ้าเรากดกากบาทตรงนี้เลยนะครับ มันจะขึ้นว่าเวลาตรงนี้มันไม่จบนะ เราต้องทำการกดดำเนินการภารกิจนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วนะ จะต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที หรือไม่ก็ถ้านานสุดก็ประมาณ หนึ่ง นาทีด้วยกันนะครับ โดยประมาณทุกคนเนาะในส่วนของภารกิจนี้นะครับ อ่า เห็นไหมทุกคน แต่ว่าถ้าเราเปิดอย่างเดียวแล้วก็เราไม่ทำอะไร ถ้าเรากดกากบาทนะ มันก็ไม่ไม่ได้ขึ้นอะไรเลยความคืบหน้า สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องกด go ตรงนี้ทุกคนนะ กด go ปั๊บนะ มันก็จะหมุนทุกคนเนาะพอหมุนไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราไม่ต้องกดรับนะครับผมนะ เราก็กดอ่าตรงนี้นะครับกากบาทตรงนี้เลยนะครับ ผมนะปั๊บเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้คือกดคำว่า give up นะครับผมอ่าแล้วก็ลองสังเกตกดตรงนี้ที่กากบาทนะครับนี่ทุกคนจะเห็นว่าภารกิจของการเล่นเกมมันก็จะเริ่มคืบหน้านะครับ เราก็กดดำเนินการภารกิจต่อแล้วก็กด go ต่อไปนะครับผมนะจนกว่านะหลอดเมื่อกี้จะเต็มนะ ตรงนี้อย่าเพิ่ง scratch นะ เราไม่ต้องกด scratch นะครับ รอให้ขึ้นกากบาทแล้วก็ค่อยกดกากบาทปิดไปแล้วก็กด give up แบบเมื่อกี้เลยเนาะตรงนี้เช็คดูนะครับนี่ทุกคนต้องเล่นประมาณอีกหนึ่งตาด้วยกันนะ ถึงจะทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับ นี่ทุกคนรอให้ขึ้นกากบาทตรงนี้ทุกคนเห็นไหมอ่ะขึ้นแล้วเนาะกดกากบาทปิดไปได้นี่ทุกคนเนาะ give up นี่ทุกคนแล้วก็กากบาทนี่ทุกคนนะก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับเห็นไหมไม่ได้ยากเลยในส่วนของภารกิจนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรากดกากบาทตรงนี้ก็ต้องดูวิดีโอเหมือนกันผมก็เลยแนะนำให้เรากดตรงนี้รับเหรียญนะสองสามห้าสามเนาะซึ่งมันก็ต้องดูวิดีโอเช่นเดียวกันนั่นแหละทุกคนนะก็คือกดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะหลังจากที่เรากดไปนะมันก็ให้เราดูวิดีโอโฆษณาหนึ่งวิดีโอหลังจากที่เราดูเสร็จนั้นเขาก็ยื่นข้อเสนอต่อก็คือให้เรากดรับเหรียญต่อนะซึ่งเรากดถ้าเรากดนะครับผมนะก็คือต้องดูวิดีโอเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่กดนะเรากดกากบาทก็คือต้องดูวิดีโอเหมือนกันแนะนำให้เรากดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนั่นหลังจากที่กดไปแล้วนะครับก็ยังมีต่อนะข้อเสนอต่อนะครับถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าถึงแม้เราจะกดต่อยังไงก็ตามนะมันก็มีข้อเสนอต่อเรื่อยๆเนาะแล้วก็เขาคือต้องการให้เราดูวิดีโออยู่ดีแหละทุกคนนะก็คือเดี๋ยวผมกดกากบาทเนาะก็จะเป็นในส่วนประมาณนี้ทุกคนเนาะก็ประมาณนี้เลยทุกคนเราก็ได้คะแนนมาแล้วนะครับต่อไปคือการเชิญเพื่อนนะครับซึ่งเมนูนี้นะครับผมแนะนำให้เราทำนะเพราะว่าหนึ่งคือเป็นแอปมาใหม่ด้วยซึ่งถ้าเป็นแอปมาใหม่นะครับก็คือเป็นแอปที่มันน่าสนใจกว่าแอปเก่าๆทุกคนเนาะบางคนคือเบื่อแล้วแอปเก่าอยากเล่นแอปใหม่เนาะถ้าเราทำคอนเทนต์ไปโพสต์ในกลุ่มไปแนะนำนะเพื่อนๆที่รู้จักหรือไม่ก็เพื่อนๆที่รู้จักเราว่าเรานั้นทำแอปหาเงินฟรีอยู่และก็เขาสนใจนะไม่ต้องไปทักแชทนะเราแค่โพสต์ในส่วนของ Facebook ของเราเองแล้วก็ถ้าเขามาเห็นโพสต์ของเราเขาสนใจนะครับเขาก็จะสมัครเองทุกคนนะเราอย่าไปตื้ออย่าไปง้อเพราะว่ามันอาจจะทำให้เสียเพื่อนได้ทุกคนตรงนี้นะครับแนะนำว่าเราทำการตลาดด้วยการโพสต์ก็ยังเดียวก็ได้แล้วทุกคนเนาะและอีกวิธีหนึ่งคือการไปโพสต์ลงในกลุ่มหรือไลน์ลงในโซเชียลอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Lemon Egg พวกนี้ทำเป็นคอนเทนต์แนะนำแอปหาเงินฟรีพวกนี้นะก็จะทำให้มันน่าสนใจยิ่งมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคะแนนเราจะได้รับคะแนนทั้งหมดที่เราจะได้รับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน คะแนนก็ต่อเมื่อนะครับคนที่เราเชิญนั้นนะทำอะไรบ้างก็คือหนึ่งเพื่อนของฉันดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์และเข้าสู่ระบบสำเร็จ แล้วก็จะได้ ห้าหมื่นสองพัน คะแนนแล้วก็เพื่อนของฉันชมไดไดไดราม่าอ่าเขาเขาเขียนว่าไดราม่าก็คือประมาณว่าเขาชมวิดีโอดราม่าทุกคนเนาะวิดีโอสั้นนะประมาณสิบตอนในวันใดวันหนึ่งนะครับเราจะได้ไป หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับต่อไปคือเพื่อนของฉันชมนะวิดีโอดราม่าสั้นเนาะเป็นคลิปสั้น short ประมาณสิบตอน ทุกวันรวมสามวันติดต่อกันเนาะก็จะได้ หกหมื่น คะแนนเนาะต่อไปคือเพื่อนของฉันชมวิดีโอดราม่าสั้นสิบตอนเหมือนกันทุกวันรวมเจ็ดวันติดต่อกันเนาะก็จะได้ไป เจ็ดหมื่น คะแนนด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีกฎของเขาด้วยนะกฎของการเชิญต่างๆก็คือแชร์ลิงก์เชิญชวนกับผู้ติดต่อผ่าน WhatsApp ของเรานะครับหรือไม่ก็ โพสต์ลิงก์เชิญชวนของคุณบน Twitter หรือ Facebook นะการเชิญสมาชิกในครอบครัวเพื่อนแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นของคุณมีอัตราความสำเร็จสูงสุด ทำไมถ้าเขาเขียนว่ามีอัตราความสำเร็จสูงสุดเพราะว่าเพื่อนของเราอาจจะเชื่อเรานั่นเองนะคือเขารู้จักเรานั่นเองนะครับแต่ข้อเสียคือว่าถ้าเราแนะนำแอปนั้นแล้วก็แอปนั้นเป็นแอปไม่ค่อยดีเราจะมีโอกาสเสียเพื่อนได้ตรงนี้คือเราต้องพิจารณาดูต่อนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ห้าคือสิทธิในการตีความสุดท้ายของกิจกรรมนี้อ่า เป็นของฟันดา funtv นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนอันนี้คือเสร็จสิ้นของการเชิญเพื่อนนะผมแนะนำเลยว่าวิธีของการเชิญเพื่อนเป็นวิธีที่จะทำให้เรานั้นได้รับคะแนนได้ มากกว่าวิธีอื่นๆนะครับแต่ว่ามันก็ยากกว่าวิธีอื่นๆนะครับโอเคต่อมาคือดูตอนแล้วรับรางวัลก็คือเป็นการดูวิดีโอทุกคนนะซึ่งในคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆนะผมก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดให้ทุกคนได้ดูตอนที่ผมรับชมวิดีโออยู่นะเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะก็เลยไม่สามารถทำได้เนาะก็เลยไม่ได้ทำในส่วนของคลิปนี้เหมือนกันนะครับต่อไปก็คือภารกิจสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนี่ก็คือให้เราไปติดตาม WhatsApp หรือไม่ก็ TikTok ด้วยอันนี้คือผมไม่ได้ติดตามไปอีกนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนตรงนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมาที่หน้าแรกนะก็คือจะเป็นในส่วนของรูปบ้านทุกคนกดเข้าไปนะครับผมนี่ทุกคนเนาะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่เราจะได้รับเหรียญเหมือนกันตรงนี้แนะนำให้เรากดรับนะครับผมนะก็จะได้ไป หนึ่งพัน เหรียญนะครับถ้าเราอยากได้เหรียญเพิ่มนะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญก็เพียงแค่กดดูวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับแล้วก็ตรงนี้ทุกคนนะที่เป็นเหรียญลอยอยู่นะครับผมนะก็ให้เรากดไปคือเป็นการเช็คอินนะครับผมนะคือเราจะเช็คอินตรงนี้ก็ได้หรือเราจะมาเช็คอินที่เมนูเงินรางวัลก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะส่วนเมนูสำหรับคุณก็คือเป็นเมนูดูวิดีโอทั่วไปนะครับผมก็ไปรับชมได้ก็คือจะได้คะแนนเหมือนกันนะครับผมนะก็ไม่มีแล้วทุกคนเนาะในส่วนของการหารายได้เนาะก็ที่แนะนำที่สุดก็คือแนะนำให้เราเชิญเพื่อนด้วยนะไปทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์มอื่นไม่ว่าจะเป็น Line Lemon Egg นะพวกนี้นะครับก็มีคนที่สนใจเกี่ยวกับอะไรได้เสริมเยอะเลยในส่วนของพื้นที่ตรงนั้นลองไปทำการตลาดตรงนั้นได้เลยนะครับผมนะและนี่คือวิธีการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชัน funtv นะครับถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยให้กันด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ